สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม คาเทเคียว Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ เป็นเวลา หนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ เลขสวยมากเลยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไป ดูในส่วนของโหมด ศึกพิฆาตศัตรูนะครับผมซึ่งวันนี้จะเป็นในส่วนของกล่องเวทของอิริเอะโชอิจินะ ถ้าตามการ์ตูนเขาเหมือนจะเรียกรูบิกกันนะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูตัวละครที่ผมจะใช้ในวันนี้กันเลยครับผม ผมจะใช้เป็นสามตัวนี้นะ เป็นบาจิล สควอโล แล้วก็ มุคโลสิบปีข้างหน้านะครับผม ส่วนของบาจิลเนี่ยผมจะ ใช้ passive แหวนของมัน เพื่อที่จะให้ติดสัญลักษณ์นะครับผม แล้วก็สควอโลผมจะมาเจาะเกาะ แต่สควอโลผมยังสี่ดาวอยู่เลย <laughs> ก็ยังปั้นได้ไม่สุดมากนะครับผม โอเค งั้นเราไปดูกันในเกมเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดด้วยบาจิลเลย จะสังเกตได้ว่าจะติดสัญลักษณ์นะครับผม แล้วก็ของสควอโลก็ติดเหมือนกัน แล้วพอติดทั้งสองอันเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นโรคุโดมุคุโร่นะครับผม
Wow.
อ่า ที่ผมเอาโรคุโดมุคุโร่มาเนี่ย เพราะเป็นตัวที่ เก็บเกรด ulti ไวมากเลยครับผม แล้วก็แรงด้วยนะ สำหรับส่วนตัวเนี่ยผมชอบสามตัวนี้มากที่สุดเลยเวลาตีบอส แต่ถ้าใครมีเบคุรันก็เอาเบคุรันมาแทนมุคุโร่ได้นะครับผม เพราะเบคุรันก็ไปได้ทุกที่เลย อ่าแล้วพอ stack หมด แล้วก็เปลี่ยนเป็นบาจิลแล้วก็เป็นสควอตโลต่อครับผม แต่สควอตโลต้องใช้ skill เท่านั้นนะครับ ถึงจะติดสัญลักษณ์นะครับ โอเคแล้วเก็บต่อ ติ แป๊บเดียวสิบล้านแล้วนะครับผม แต่ บางคนเนี่ยผมก็เห็นเขาไป ร้อยล้านกันแล้วนะ โหดมากโหดมาก พวกตัว top เซิร์ฟนะครับผม เขาก็ตีตายเลย เลือดบอสมันมีอยู่ร้อยล้านนะครับ อ่าพอ สัญลักษณ์หมดแล้วก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเล่นอยู่แค่ประมาณนี้นะครับผม ตีไปเรื่อยๆ ตีไปตีไป เอ้า บอสหนีเฉย อ่าแล้วก็ตีตีตี ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แหละ <laughs> เปลี่ยนตัว ตัวอ่อนแรงแล้ว ตีต่อ ยี่สิบสามล้านแล้วนะครับผม อ้าว อันนี้ <laughs> สัญลักษณ์ผมไม่เต็ม สัญลักษณ์ผมมีแค่เจ็ด คอนโลต้องเต็มสิบนะครับผม อันนี้ผมเลยต้องเล่นต่อเลย เสียเวลาไปนิดหน่อย คือต้องใช้ skill ให้โดนติดสัญลักษณ์ครบสิบครั้งนะครับ มันถึงจะเป็นเจาะเกราะให้นะ แต่ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็สามารถบอกผมได้เลยในคอมเมนต์นะ แล้วก็ตีไปเรื่อย ตีดี อ่า เต็มสิบอีกแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นมุคุโร่ครับ ตีซ้ำ สามสิบล้านแล้วนะครับผม โอ้ เยอะมาก เยอะมาก เหลือสิบวิสุดท้ายนะครับผม ตีไป ตีไป อันนี้เราจะไม่เปลี่ยนตัวนะครับ เราจะให้มุคุโร่ทำ damage เต็มที่เลย เพราะมันจะหมดเวลาแล้ว แปะ แปะ ใช้ตัว skill อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นหน้ารอสรุปผล damage นะครับผม ซึ่ง damage ที่ผมทำไปได้ก็คือ สามสิบเจ็ดล้านสามแสนนะครับผม โอเค สำหรับตัวที่ผมแนะนำในการตีบอสโหมดเสือพิฆาตศัตรูเนี่ย ก็จะเป็นบาจิล สควอโล แล้วก็เบียร์คุรันนะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเบียร์คุรันเป็นมุคุโร่ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหน้าสรุปผลกันเลยครับว่าผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะ ไปดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง ตั้ง โอเค ก็จบไปในอันดับที่สี่นะครับผม แหม น่าเสียดาย อีกสองล้านผมก็อันดับที่สามแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันได้ น่าจะได้ของเท่ากันนะครับ โอเค จะสังเกตได้ว่าคุณเจนนี่เนี่ย ตีไปร้อยล้านเลยนะครับผม เยอะมากๆนะ ก็คุณเจนนี่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมนะ ก็คือเซิร์ฟสาม นั่นแหละ ก็สมคำล่ำลือ <laughs> ร้อยล้านเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ